อย่างอย่างพี่เบิร์ตอะแฟนน้องโมอะคุณแม่ น้องโมชอบลูกโป่งเบิร์ตขอเอาลูกโป่งไปวาง ข้างศพน้องโมได้ไหมเนี่ยคุณแม่ก็โอเค เขาน่าสงสารมากเขาบอกว่าเขารอน้องโมมาเจ็ดปี แล้วเขาได้ใช้ชีวิตกับน้องโมไม่ถึงปีเลยพี่เอเนี่ยเขารักน้องโมมากพี่อ้ำก็รักน้องโม คุณแม่ก็หนาวเหมือนกันนะถ้าถ้าสองท่านที่ถอนเนี่ยคุณแม่จะจัดงานได้ไงอะ
อืมอืมอืม
ค่าเช่า โบสถ์เนี่ยวันละห้าแสนนะ
ว่ายังไง
ไม่ค่ะเรื่องงานศพเปลี่ยนสถานที่นะคะ
อ๋อตกลงเปลี่ยน
แล้วเดี๋ยวคุณแม่แจ้งให้ทราบ
อืม
มันจะเป็นโบสถ์ที่ใหญ่ จุคนได้พันสี่ร้อยคนโบสถ์ใหม่สร้างใหม่แต่คุณแม่จำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนละ เอ่อแล้วก็มีมีทั้งลิฟต์มีทั้งบันไดเลื่อนมีที่จอดรถพร้อมแล้วก็มีเครื่องเสียงระบบเครื่องเสียงอย่างดีเลยคือจะเนี่ยรับข่าวรับพวกนักข่าวเนี่ยได้เต็มที่เลยสองร้อยคนเนี่ย
คุณแม่ถ้าเพื่อนๆอยากจะไป
อืม
ร่วมไปช่วยจัดงานให้กับน้องโมเนี่ยครับยังยินดีเหมือนเดิมไหมไม่ว่าใครก็ช่างเนี่ยฮะหรือว่าจะต้องทำยังไง
อืม มาบอกคุณแม่ก่อน นะมาปรึกษาคุณแม่ก่อน ถ้าเขามีจุดประสงค์ที่ดีอย่างอย่างพี่เบิร์ตอะแฟนน้องโมอะ คุณแม่ น้องโมชอบลูกโป่งเบิร์ตขอเอาลูกโป่งไปวาง ข้างศพน้องโมได้ไหมเนี่ยคุณแม่ก็โอเค ถ้าเบิร์ตอยากอย่างนี้นะเพราะว่าเบิร์ตเนี่ยน่าสงสารมากเลยขอหมอนที่นอนด้วยกันขอหมอนข้างขอตุ๊กตาขอลูก ที่เขาชอบที่เขาใช้กับน้องโม แล้วเขาก็ไม่ยอมให้สัมภาษณ์ เขาน่าสงสารมากเขาบอกว่าเขารอน้องโมมาเจ็ดปี แล้วเขาได้ใช้ชีวิตกับน้องโมไม่ถึงปีเลย เขาก็เลยเก็บตัวไม่อยากให้สัมภาษณ์เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครจะทำอะไรเนี่ยต้องเห็นใจผู้สูญเสีย โดยเฉพาะคุณแม่เนี่ยคุณแม่ ร้องไห้ทุกวันนะยังไม่เลิกร้องอ่ะไม่รู้จะเลิกเมื่อไหร่ นึกถึงลูกนึกถึงเรื่องอะไรบางทีมองอะไรไปก็ร้องไห้อืมคือนึกถึงหน้าเขาอะนึกถึงกีฬาเขาเราเพิ่ง นะ คือไม่เป็นใครก็ไม่รู้อะเอางี้ดีกว่า ถ้าไม่เป็นใครไม่เป็นใครโดนก็ไม่รู้หรอกความรู้สึกตรงนี้เป็นไงสูญเสียลูกอะ
ไม่ในเรื่องของงานศพตอนนี้เตรียมการไปถึงไหนแล้วการเมื่อกี้ที่แม่บอกว่าพี่เอกับพี่อ้ำยังไม่ ยังไม่ได้ถอนก็คือตรงนี้ใครยืนยันให้แม่ครับผม
ค่ะ เอ่อ ฮิปโป
ตอบเมื่อกี้
เมื่อกี้ว่า
ว่าพี่เอพี่อ้ำก็ยังเหมือนเดิม
อ่ายังไม่ไม่มีการถอนอะไรแต่มันมีข่าวไงคุณแม่ก็มาถามว่าทราบกันไหมว่ามีข่าวอย่างนี้
อืม อืมอืม
คุณแม่ก็หนาวเหมือนกันนะถ้าถ้าสองท่านที่ถอนเนี่ยคุณแม่จะจัดงานได้ไงอะ
อืมอืมอืม
ค่าเช่า โบสถ์เนี่ยวันละห้าแสนนะ ห้าแสนสามวันนะเป็นเงินเท่าไหร่
ล้านห้า
น่ะ เป็นอย่างนี้ที่ที่เรายอมเนี่ยเพราะว่า พี่เอเนี่ยเขารักน้องโมมากเขายินดีที่จะร่วม แล้วก็พี่อ้ำก็รักน้องโม นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีสปอนเซอร์คือ พี่เอพี่อ้ำแล้วก็ท่านธงชัยที่อยู่ที่โบสถ์ อืมสามท่านนี้
เท่านั้น
รายจ่ายทุกอย่างเท่านั้นสามนั้นเท่านั้นเลยรายจ่ายทุกอย่างอยู่ที่สามท่านนี้ทั้งหมด อืม
คือเปลี่ยนแค่สถานที่แต่วันเวลา
ขออนุญาตถาม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ไลน์บอก
ยัง